เสียงเพรียกจากบาดาลลึกหรือเปลวเพลิงจากอีกภพ ในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดท้องน้ำของแม่น้ำโขงทอดยาวกว้างใหญ่สะท้อนแสงจันทร์สลัวที่ลอดผ่านม่านเมฆหนาทึบเสียงสายน้ำไหลเอื่อย เสียงลมพัดหวีดหวิว ทุกสิ่งดูเงียบสงบหากแต่แฝงไว้ด้วยวยความลึกลับที่ยากจะหยั่งถึงแล้ว ในพริบตาเปลวไฟสีแดงอมส้มก็พุ่งขึ้นจากผิวน้ำลอยเลี้ยวขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วก่อนจะหายลับไปในความมืดมิด ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไหม้ไม่มีร่องรอยใดๆเหลือไว้นี่คือปรากฏการณ์ที่ผู้คนเรียกขานกันว่าบั้งไฟพญานาค หลายสิบปีที่ผ่านมาเรื่องราวของลูกไฟเรืองแสงที่ผุดขึ้นจากลำน้ำโขงได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานผสมปนเปกันระหว่างความศรัทธาความหวาดกลัวและความกังขามันคือปาฏิหาริย์จากพญานาคผู้ปกปัก หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจไขกระจ่างได้ทั้งหมด คุณจะยังคงเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นเพียงผิวเผินอยู่หรือไม่หากได้ฟังเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยเห็นลูกไฟเหล่านั้นพุ่งขึ้นมาจากน้ำจริง และเรื่องราวลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ที่ยังคงเป็นปริศนาแห่งลำน้ำโขงนี้ ตำนานท้องถิ่นเปลวไฟจากโลกบาดาล เรื่องราวของลูกไฟเรืองแสงที่พุ่งขึ้นจากผิวน้ำไม่ได้มีอยู่แค่ในประเทศไทย เท่านั้นแต่ยังปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรม ที่เชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตใต้ผืนน้ำหรือพลังงานลึกลับจากโลกใต้ดิน ตำนานบั้งไฟพญานาคประเทศไทยและลาว ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดในภาคอีสานของประเทศไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬและฝั่งลาวเชื่อกันว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากพญานาค ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขงบั้งไฟจะปรากฏขึ้นในช่วงออกพรรษาโดยเฉพาะในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามปฏิทินจันทรคติหลายคนเชื่อว่าเป็นเครื่องบูชาที่พญานาคยิงขึ้นไปบนฟ้าเพื่อถวายพระพุทธเจ้าในวันเสด็จลงจากดาวดึงส์บ้างก็ว่าเป็นสัญญาณจากโลกบาดาลหรือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเตือนภัยบางอย่าง รายละเอียดลูกไฟที่พุ่งขึ้นมานั้นมักเป็นสีแดงอมชมพูไม่มีควันไม่มีเสียงและปรากฏขึ้นในระยะเวลาสั้นๆก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็วจำนวนลูกไฟที่ปรากฏก็แตกต่างกันไปในแต่ละปีบางปีมีเพียงไม่กี่สิบลูกบางปีก็มีนับพันลูก เรื่องเล่าของแสงผีหรือแสงเร้นลับยุโรปและอเมริกาเหนือ ในวัฒนธรรมตะวันตกมีตำนานที่คล้ายกันเรียกว่าแสงผี หรือแสงเร้นลับ ซึ่งเป็นแสงไฟลึกลับที่ปรากฏขึ้นเหนือหนองน้ำบึงหรือสุสานในยามค่ำคืน รายละเอียด เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของคนตายวิญญาณของภูตผีหรือแม้กระทั่งภูตจิ๋วที่คอยล่อลวงนักเดินทางให้หลงทางเข้าไปในอันตรายแสงไฟเหล่านี้มักจะเคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระ ไม่มีทิศทางที่แน่นอนบ้างก็ปรากฏขึ้นแล้ว หายไปอย่างรวดเร็วบ้างก็ลอยอยู่เหนือพื้นดินเป็นเวลานาน ความเชื่อมโยง แม้จะไม่ใช่ลูกไฟที่พุ่งขึ้นสู่ฟ้าแต่ลักษณะของแสงไฟลึกลับที่ปรากฏในพื้นที่ชุ่มน้ำโดยไม่มีแหล่งกำเนิดที่ชัดเจน ก็มีความคล้ายคลึงกับความลึกลับของบั้งไฟพญานาค ตำนานลูกไฟประหลาดจากพื้นที่อื่น ฮ่าฮ่า แสงมินมิน ออสเตรเลียเศร้าเป็นแสงไฟลึกลับที่ปรากฏในพื้นที่ห่างไกลของออสเตรเลีย โดยเฉพาะในควีนแลนด์ผู้คนเล่าว่าแสงไฟนี้จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วลอยขึ้นลงหรือเคลื่อนที่ไปมาในระยะไกล และสามารถไล่ตามคนได้เชื่อกันว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรืออาจเป็นวิญญาณ แสงนาคปุระ อินเดียเศร้าในบางพื้นที่ของอินเดียมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลูกไฟลึกลับที่ปรากฏขึ้นตามท้องน้ำหรือในป่าลึก โดยเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณหรือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์ทั่วโลกมีความสนใจ และพยายามอธิบายปรากฏการณ์แสงไฟลึกลับที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ซึ่งบางครั้งก็ถูกเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือความเชื่อทางศาสนา เรื่องเล่าจากผู้พบเจอ ประจักษ์พยานแห่งแสงปริศนา เรื่องราวของบั้งไฟพญานาคนั้นถูกเล่าขานจากปากต่อปากมานานหลายสิบปีและมีผู้คนมากมาย ที่อ้างว่าเคยเห็นปรากฏการณ์นี้ด้วยตาตัวเอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ต่างก็ยืนยันถึงความแปลกประหลาดที่ยากจะหาคำอธิบาย คุณสมบัติ ผู้เฒ่าแห่งลำน้ำโขง คุณสมบัติ นามสมมติ ชายชราวัยเจ็ดสิบกว่าปีอาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงมาทั้งชีวิตเล่าว่าเขาเห็นบั้งไฟพญานาคมาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่สมัย ยังเด็กๆ และยังคงเห็นมันปรากฏขึ้นในวันออกพรรษาแทบทุกปี การปรากฏตัวที่เงียบงัน มันขึ้นมาเงียบๆเลยนะไม่มีเสียงซักแอก คุณสมบัติเล่าด้วยน้ำเสียงเนิบๆ ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่เหมือนบั้งไฟที่คนเฮ็ดทำ ไม่มีเสียงระเบิดเลยสักนิดมันก็แค่พุ่งขึ้นไปตรงๆลอยเลี้ยวๆขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หายไปเฉยๆ ความแตกต่างจากบั้งไฟปกติ คุณสมบัติยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นแตกต่างจากบั้งไฟที่มนุษย์ทำขึ้นมาโดยสิ้นเชิง ถ้าเป็นบั้งไฟคนนะมันต้องมีควัน มันต้องมีเสียงมันต้องมีสะเก็ดไฟแต่นี่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกับว่ามันแค่โผล่ขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ไป จำนวนและจุดที่ขึ้น บางปีก็มาเยอะ บางปีก็มาน้อยแล้วแต่ปีมันขึ้นจากหลายจุดในน้ำนะบางทีก็เห็นขึ้นตรงหน้าบ้านบางทีก็เห็นไกลๆกลางลำโขง เขากล่าว ความรู้สึกเมื่อได้เห็น มันเป็นบุญตาที่ได้เห็นนะลูกหลาน มันเป็นเรื่องของปู่ย่าตายายเฮา เราที่เล่าสืบกันมาพญานาคเพิ่น ท่าน แสดงให้เห็นคนไม่เชื่อก็บอกเป็นอย่าง ไม่เป็นไร แต่คนเห็นกับตาแล้วมันก็ต้องเชื่อ คุณป้าทองดี ผู้สังเกตการริมฝั่ง คุณป้าทองดี นามสมมติ แม่ค้าขายอาหารริมฝั่ง คงเล่าว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้ที่เฝ้ารอบั้งไฟพญานาคทุกปีเพราะมันคือสัญลักษณ์ของความศรัทธาและเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนมารวมตัวกันอย่างคึกคัก แสงที่ไม่มีความร้อน เคยเห็นมันขึ้นใกล้ๆเลยนะเหมือนกับว่ามันลอยขึ้นมาตรงนั้นเลย แต่ไม่มีความร้อนเลย ไม่ได้ร้อนเหมือนไฟทั่วๆไป คุณป้าเล่าพลางชี้มือไปยังจุดกลางลำน้ำ ความบริสุทธิ์ของแสง แสงมันจะนวลนวลนะไม่ใช่แสงแบบแสบตามันออกชมพูชมพูแดงแดงสวยงามมาก เธอกล่าว ปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้ ถ้ามันเป็นฝีมือคนทำนะป้าว่ามันต้องมีร่องรอยบ้างแหละ แต่นี่มันขึ้นมาแล้วหายไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ป้าคิดว่ามันเป็นเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือพญานาคท่านแสดงปาฏิหาริย์จริงๆ เรื่องเล่าจากนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน นอกจากชาวบ้านท้องถิ่นแล้วนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนจากต่างถิ่นจำนวนมากก็เคยประสบพบเห็นปรากฏการณ์นี้เช่นกันหลายคนมาด้วยความสงสัยแต่กลับไปพร้อมความประหลาดใจ ความตื่นตะลึงผู้คนมักจะบรรยายถึงความรู้สึกตื่นตะลึงเมื่อได้เห็นลูกไฟพุ่งขึ้นมาครั้งแรก เพราะมันแตกต่างจากที่จินตนาการไว้และเหนือความคาดหมาย การยืนยันถึงความไร้เสียงควัน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะยืนยันตรงกันว่าลูกไฟนั้นไม่มีเสียงและควัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความพิศวงมากที่สุด เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ว่าจะมาจากปากของชาวบ้านที่คุ้นเคยกับแม่น้ำโขงมาทั้งชีวิต หรือจากนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเพียงชั่วคราวล้วนตอกย้ำถึงความแปลกประหลาดของบั้งไฟพญานาค และเป็นประจักษ์พยานที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นหนึ่งในความลี้ลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย หลักฐาน เปลวไฟในเลนส์กล้อง และปริศนาที่ยังค้างคา แม้ว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคจะถูกบันทึกภาพและเสียงไว้มากมาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่หลักฐานเหล่านี้กลับยิ่งเพิ่มความพิศวงแทนที่จะไขปริศนาให้กระจ่าง ภาพถ่ายและวิดีโอ การบันทึกภาพ มีภาพถ่ายและวิดีโอจำนวนมากที่บันทึกปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคไว้ได้ โดยเฉพาะในคืนวันออกพรรษาภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นลูกไฟสีแดงอมส้มที่พุ่งขึ้นจากผิวน้ำสว่างวาบขึ้นในความมืด และลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ลักษณะที่ปรากฏในภาพ ในวิดีโอหลายชิ้นจะเห็นว่าลูกไฟพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีควัน ไม่มีเสียงระเบิด และไม่มีสะเก็ดไฟที่ตกลงมา ซึ่งแตกต่างจากบั้งไฟทั่วไปอย่างชัดเจน ข้อโต้แย้ง แม้จะมีภาพหลักฐานแต่ก็ยังคงมีการถกเถียงถึงความถูกต้องของภาพเหล่านั้น บางคนแย้งว่าอาจเป็นการตัดต่อหรือเป็นการบันทึกภาพจากมุมไกลที่ทำให้เห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนพอ การบันทึกเสียง ความเงียบ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดจากการบันทึกเสียงคือการไม่มีเสียงใดๆแม้แต่วิดีโอที่บันทึกจากระยะใกล้ก็ไม่ปรากฏเสียงระเบิดเสียงพุ่งหรือเสียงใดๆจากลูกไฟเลย ซึ่งขัดแย้งกับหลักการทางฟิสิกส์ของการเผาไหม้หรือการระเบิด เสียงสภาพแวดล้อม มีเพียงเสียงของแม่น้ำเสียงผู้คนหรือเสียงลมเท่านั้นที่ถูกบันทึกได้ ซึ่งยิ่งตอกย้ำความเงียบของปรากฏการณ์นี้ รายงานข่าวและบันทึกเหตุการณ์ ความสม่ำเสมอ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอในทุกปีในช่วงวันออกพรรษา ทำให้มีรายงานข่าว และบันทึกเหตุการณ์จากสื่อมวลชน และหน่วยงานท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยืนยันถึงการมีอยู่ของปรากฏการณ์ จุดปรากฏ ข้อมูลจากรายงานต่างๆ ระบุว่าลูกไฟปรากฏขึ้นจากหลายจุดในแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทย และฝั่งลาว และในบางครั้งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันหลายจุด ผู้เชี่ยวชาญนักวิทยาศาสตร์ที่เคยเข้าไปตรวจสอบ แม้จะไม่มีคนหายตัวในกรณีบั้งไฟพญานาคแต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆ เคยลงพื้นที่เพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดแต่การมีนักวิชาการเข้าไปศึกษาถือเป็นหนึ่งในหลักฐาน ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรำปราแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และต้องการคำอธิบาย การตั้งสมมติฐาน นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานต่างๆ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ เช่นการเผาไหม้ของก๊าซมีเทนใต้ท้องน้ำแต่ก็ยังไม่สามารถจำลองสถานการณ์ หรือยืนยันสมมติฐานได้อย่างสมบูรณ์ หลักฐานเหล่านี้แม้จะยังไม่สามารถไขปริศนาบั้งไฟพญานาคได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าปรากฏการณ์ของลูกไฟไร้เสียงไร้ควันที่พุ่งขึ้นจากลำน้ำโขงนั้นเกิดขึ้นจริง และยังคงเป็นหนึ่งในความลี้ลับที่ท้าทายวิทยาศาสตร์ ฝั่งวิทยาศาสตร์ การพยายามไขรหัสแห่งเปลวไฟ เมื่อต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ลึกลับอย่าง บั้งไฟพญานาค นักวิทยาศาสตร์ พยายามที่จะหาคำอธิบายที่เป็นเหตุ เป็นผลตามหลักวิชาการโดยเน้นไปที่สมมติฐานทางธรรมชาติ และเคมีฟิสิกส์ ทฤษฎีก๊าซมีเทน แนวคิดเป็นทฤษฎีที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากก่อการสะสมตัวของก๊าซมีเทนและก๊าซฟอสฟีนที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของอินทรียวัตถุใต้ท้องน้ำแม่น้ำโขงเมื่อก๊าซเหล่านี้สะสมตัวในปริมาณมากพอและมีแรงดันสูงก็จะถูกปล่อยขึ้นมาสู่ผิวน้ำในรูปของฟองอากาศเมื่อก๊าซฟอสฟีนสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศก็จะเกิดการลุกไหม้เองได้ทำให้เกิดเปลวไฟสีแดงอมส้มขึ้นมา การประยุกต์ใช้กับบั้งไฟพญานาค ไม่มีเสียงควัน การเผาไหม้ของก๊าซฟอสฟีนนั้นเป็นปฏิกิริยาเคมีที่รวดเร็วและสมบูรณ์ ทำให้ไม่มีควันและเสียงระเบิดที่ชัดเจนเหมือนการเผาไหม้เชื้อเพลิงทั่วไป การปรากฏตัวในน้ำ ก๊าซมีเทนและฟอสฟีน เป็นผลผลิตจากการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ในสภาพไร้ออกซิเจน ซึ่งเกิดขึ้นได้ดีในโคลนใต้ท้องน้ำ ปรากฏเฉพาะช่วงออกพรรษา บางคนสันนิษฐานว่า ช่วงออกพรรษาอาจเป็นช่วงที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงดัน หรือการรบกวนพื้นท้องน้ำทำให้ก๊าซถูกปล่อยออกมาได้ง่ายขึ้น หรืออาจเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของน้ำ ทฤษฎีไฟฟ้าสถิต แนวคิด บางแนวคิดเสนอว่าอาจเกิดจากการสะสมของไฟฟ้าสถิตในบรรยากาศ หรือในชั้นบรรยากาศต่ำๆเหนือผิวน้ำเมื่อถึงจุดหนึ่งพลังงานไฟฟ้าอาจถูกปล่อยออกมาในรูปของพลาสมาหรือลูกไฟ ข้อจำกัด ทฤษฎีนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าพลังงานไฟฟ้าสถิตจะสะสมตัวและปล่อยออกมาในรูปแบบที่เห็นได้อย่างสม่ำเสมอในลักษณะของลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากน้ำได้อย่างไร และยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนที่แข็งแรงพอ ทฤษฎีลูกฟ้าผ่า Ball Lightning แนวคิด ลูกฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หายากแต่มีรายงานการพบเห็นบ่อยครั้งในระหว่างพายุฝนฟ้าคะนอง โดยเป็นลูกบอลแสงสว่างที่ลอยอยู่ในอากาศบางครั้งก็เคลื่อนที่ไปมา ข้อจำกัด บั้งไฟพญานาคไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง และมีลักษณะที่พุ่งขึ้นจากน้ำโดยตรง ซึ่งต่างจากลูกฟ้าผ่าที่มักลอยอยู่ในอากาศ การอธิบายปรากฏการณ์โดยรวม นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางฟิสิกส์และเคมีแม้ว่าทฤษฎีก๊าซมีเทน จะดูมีน้ำหนักมากที่สุดแต่ก็ยังไม่สามารถจำลองเหตุการณ์หรือพิสูจน์ให้เห็นได้จริงในห้องทดลองได้อย่างสมบูรณ์ ความท้าทาย ความท้าทายสำคัญคือสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนของแม่น้ำโขง ซึ่งมีการไหลเวียนของน้ำ การทับถมของตะกอนและปัจจัยทางชีวภาพอื่นๆ ที่ส่งผลต่อการเกิดก๊าซ ทำให้การศึกษาและจำลองทำได้ยาก แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะพยายามหาคำตอบแต่ความลึกลับของบั้งไฟพญานาคก็ยังคงอยู่เพราะยังไม่มีคำอธิบายใด ที่สามารถตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดอย่างแท้จริง ทฤษฎีลึกลับ เสียงเพรียกจากโลกอีกใบ หรือการสื่อสารจากอารยธรรมโบราณ นอกเหนือจากคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้ว ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคยังถูกเชื่อมโยงเข้ากับทฤษฎีลึกลับที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเข้าใจในปัจจุบันหลายทฤษฎีนำเสนอแนวคิดที่ว่าสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาแต่เป็นการสื่อสารจากโลกอื่น หรือพลังงานที่เหนือกว่า พลังงานจากโลกบาดาลหรือโลกวิญญาณ แนวคิดทฤษฎีนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับความเชื่อเรื่องพญานาค ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าแห่งบาดาลเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเป็นพลังงานหรือสัญญาณที่ถูกส่งออกมาจากเมืองบาดาลโดยพญานาคเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างอาจเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์การบูชาการเตือนภัย หรือแม้กระทั่งการสื่อสารกับโลกมนุษย์ การประยุกต์ใช้กับบั้งไฟพญานาค แสงไฟที่ไม่มีควันไม่มีเสียงบ่งบอกถึงพลังงานบริสุทธิ์ที่แตกต่างจากของโลกมนุษย์อาจเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณหรือพลังงานที่มาจากมิติอื่นที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าการที่มันปรากฏขึ้นอย่างสม่ำเสมอในวันออกพรรษายิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาและมีนัยทางศาสนา ประตูมิติหรือรอยแยกของมิติ แนวคิดบางทฤษฎีเสนอว่าในบางพื้นที่ของแม่น้ำโขงอาจมี ประตูมิติ หรือ รอยแยกของมิติที่เชื่อมโยงโลกของเราเข้ากับมิติอื่น หรือจักรวาลคู่ขนานที่มองไม่เห็นลูกไฟที่เห็นอาจเป็นพลังงานหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทะลุออกมาจากมิติเหล่านั้น การประยุกต์ใช้กับบั้งไฟพญานาคความไร้ควันไร้เสียงและการหายไปอย่างรวดเร็วของลูกไฟอาจเป็นเพราะมันไม่ได้เกิดจากปฏิกิริยาทางกายภาพในโลกของเราแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมิติที่แตกต่างกัน ซึ่งมีกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่ต่างออกไป การสื่อสารจากอารยธรรมโบราณหรือสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากใต้พิภพ แนวคิดทฤษฎีที่ล้ำลึกยิ่งขึ้นไปอีกคือบั้งไฟพญานาคอาจเป็นการสื่อสาร หรือสัญญาณ จากอารยธรรมโบราณที่อาจเคยมีอยู่ใต้พิภพหรือสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาที่อาศัยอยู่ในชั้นโลกที่ลึกกว่าที่เราเข้าถึงได้ลูกไฟเหล่านั้น อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของเทคโนโลยีหรือพลังงานที่พวกเขาใช้ในการสื่อสารหรือสำรวจโลกภายนอก ความเชื่อมโยง ความสม่ำเสมอของการปรากฏตัวและลักษณะที่ควบคุมได้ พุ่งขึ้นเป็นเส้นตรง อาจบ่งบอกถึงความจงใจหรือการวางแผนไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พลังงานที่ยังไม่ถูกค้นพบ แนวคิด อาจมีพลังงานบางชนิดที่ดำรงอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งยังไม่ถูกค้นพบหรือเข้าใจโดยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันพลังงานเหล่านี้อาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง การประยุกต์ใช้กับบั้งไฟพญานาค ลูกไฟอาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการแสดงออกของพลังงานลึกลับเหล่านี้ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างธรณีวิทยาของแม่น้ำโขงกับพลังงานที่ยังไม่ถูกอธิบาย ทฤษฎีลึกลับเหล่านี้แม้จะฟังดูเหลือเชื่อแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ ที่จะทำความเข้าใจสิ่งที่วิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถไขกระจ่างได้ทั้งหมด ซึ่งทำให้บั้งไฟพญานาคยังคงเป็นม่านแห่งความลึกลับที่ห่อหุ้มลำน้ำโขงไว้ สรุปแสงปริศนาที่ยังคงท้าทายศรัทธาและวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคแห่งลำน้ำโขงยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลี้ลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นลูกไฟสีชมพูอมส้มที่พุ่งขึ้นจากผิวน้ำอย่างเงียบงัน ไร้ควัน ไร้เสียงแล้วหายวับไปในความมืดมิด มันคือปาฏิหาริย์จากพญานาคผู้ศักดิ์สิทธิ์ดังที่ผู้คนศรัทธาหรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่วิทยาศาสตร์ ยังไม่อาจหาคำอธิบายที่สมบูรณ์ได้ คำบอกเล่าจากผู้ที่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้ด้วยตาตัวเองต่างยืนยัน ถึงความแปลกประหลาดที่ไม่อาจหาคำตอบได้การบันทึกภาพและเสียงก็ยิ่งตอกย้ำถึงความไร้เสียง และไร้ควันของลูกไฟเหล่านั้น ซึ่งแตกต่างจากบั้งไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างสิ้นเชิง วิทยาศาสตร์พยายามอธิบายด้วยทฤษฎีก๊าซมีเทนแต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ หรือจำลองเหตุการณ์ให้เห็นได้จริง ส่วนทฤษฎีลึกลับต่างๆก็พาเราดำดิ่งไปสู่โลกของมิติที่ซ้อนทับพลังงาน จากบาดาลหรือแม้กระทั่งการสื่อสารจากอารยธรรมที่เร้นลับ แล้วคุณล่ะคุณเชื่อในสิ่งไหน คุณเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคคือสัญญาณจากโลกบาดาลที่พญานาคส่งมาเพื่อเชื่อมโยงกับโลกมนุษย์ หรือมันเป็นเพียงกลไกอันซับซ้อนของธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถไขรหัสได้ทั้งหมด บางทีความงามและความลึกลับของบั้งไฟพญานาค อาจอยู่ที่การที่เราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบที่ชัดเจนเสมอไปแต่อยู่ที่การที่เราได้เฝ้ามองความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า และยอมให้ความเชื่อและความศรัทธานำทางไปในเส้นทางที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง หรือแท้จริงแล้วสิ่งที่พุ่งขึ้นมาจากลำน้ำโขงในคืนวันออกพรรษานั้นอาจไม่ใช่แค่ลูกไฟแต่คือเสียงเพรียก จากสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจมองเห็นที่ยังคงเรียกหารอให้เราค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โปรดติดตามเรื่องราวลี้ลับแห่งสายน้ำโขงตอนต่อไป
คุณคิดว่าเรื่องที่เล่าไปมันแค่ตำนานจริงเหรอ เล่าทุกตำนาน เรื่องเล่าที่ไม่มีวันตาย กดติดตามไว้ แล้วลองคิดดูอีกที